สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ ผ้าไทยนะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือนะคะ เฉดสีเขียว มีให้รับชมนะคะ คุณลูกค้าขาเลือกชมเลือกช็อปนะคะ ได้สองรหัสเลยนะคะ รหัสทอมือสี่หก รหัสทอมือสี่หก ผืนนี้คุณลูกค้าขาสวยน่ารักมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบเฉดสีเขียวอยู่แล้วนะคะ เลือกชมเลือกช็อปผ้าผืนนี้ได้เลยคุณลูกค้าขามัดหมี่ลายไทยสวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆวันนี้คุณลูกค้าคะรหัสทอมือสี่หกรหัสทอมือสี่หกค่ะคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะผืนนี้ค่ะลายดอกแก้วสวยงามมากๆนะคะรหัสทอมือสี่เก้ารหัสทอมือสี่เก้างานผ้าไทยผ้าทอสีเขียวคุณลูกค้าคะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆวันนี้คุณลูกค้าคะเราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษมอบให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าคะวันนี้ซื้อหนึ่งผืนนะคะผ้าไทยผ้าทอสวยๆแล้วคุณลูกค้ายังจะได้รับนะคะผ้าสิ้นตีนแดงผ้าสิ้นตีนแดงมัดหมี่ลายโบราณคุณลูกค้าคะแถมให้ฟรีหนึ่งชิ้นด้วยนะคะมีลายเล็กแล้วก็ลายใหญ่มีลายเล็กนะคะแล้วก็ลายใหญ่คุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับของแถมที่ทางร้านของเราจัดเตรียมไว้ให้นะคะคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่าชอบผ้าผืนนี้อยากสั่งตัดเป็นชุดเดรสคุณลูกค้าค่ะอยากสั่งตัดเป็นชุดเดรสติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด กับงานผ้าไทยผ้าทอวันนี้คุณลูกค้าขาตัดออกมาแล้วสวยนะเพราะว่าผ้ารุ่นนี้ค่ะใส่สบายมากๆผ้ารุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าฝ้ายเป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาชุดเดรส สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะชุดเดรส สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้สีเขียวผืนนี้สีเขียวถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะรหัสทอมือสี่เก้ารหัสทอมือสี่เก้าสีเขียวลายดอกแก้วผืนนี้คุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อไปตัดเองได้เลยนะคุณลูกค้าคะสั่งซื้อนะคะไปตัดผ้าถุงเนาะสั่งซื้อไปตัดผ้าถุงค่ะคุณลูกค้าคะขนาดหน้าผ้านะคะเก้าสิบห้าเซนติเมตรขนาดหน้าผ้าเก้าสิบห้าเซนติเมตรความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรค่ะคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปตัดผ้าถุงนำไปตัดกระโปรงได้เลยคุณลูกค้าคะเป็นงานผ้าไทยที่สวยนะคะเนื้อนุ่มมากๆนะคะอัดผ้ากาวจะทำให้ผ้านะคะมีน้ำหนักแล้วก็ทิ้งตัวมากยิ่งขึ้นด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆวันนี้งานผ้าไทยสวยๆนะคะคุณลูกค้านะการนะคะคุณลูกค้าค่ะการนำผ้านะคะผ้าลายแบบนี้มาตัดเป็นชุดเดรสนะตัดเป็นชุดเดรสคุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้านะคะชอบแบบลายเต็มตัวการวางลายผ้าก็จะเป็นประมาณนี้โอเคนะนี่เลยคุณลูกค้าค่ะการวางลายผ้านะคะสำหรับนะคะบริเวณชุดตรงนี้นะคะก็จะเป็นลายเต็มตัวแบบนี้เนาะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะชอบนะคะการวางลายผ้าแบบใช้นะคะตีนซิ่นนะคะตรงนี้นะคะมาต่อกันอ่ะโอเค รูปแบบการวางลายผ้าระวางสองรูปแบบ รูปแบบการวางลายผ้านะคะ ของผ้ามัดหมี่ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจะวางอยู่สองรูปแบบ วางอยู่สองลักษณะ คุณลูกค้าขาตรงนี้เราก็ใช้ตีนซิ่นนะคะ ฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะใช้เป็นแบบนี้นะคะ ให้ชนกันแบบนี้ค่ะ การวางลายผ้าค่ะ เทคนิคการวางลายผ้าเนาะนี่ค่ะ โอเค ตรงนี้ก็จะต่อกันนะคะ ก็ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เลยนุ่นมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ เทคนิคการวางลายผ้าแล้วแต่เราชอบ แล้วแต่เราชอบนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าจะชอบนะคะ เทคนิคการวางลายผ้าแบบว่าใช้นะคะ บริเวณตีนซิ่นนะคะ มาชนกันลักษณะแบบนี้ หรือว่าจะวางลายผ้าเต็มผืนนะคะ แบบนี้ก็ยินดีคุณลูกค้าค่ะ แล้วแต่เราออกแบบดีไซน์ได้เลย แล้วแต่เราออกแบบดีไซน์การวางลายผ้าได้เลยยินดี แล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณลูกค้านะ แต่ถ้าวางลายผ้าเต็มตัวก็สวยนะ อันนี้ก็สวย <laughs> วางได้ค่ะ โอเค ชอบแบบไหนบอกได้เลย ชอบแบบไหนบอกได้เลยคุณลูกค้าคะ แต่ถ้านะคะเป็นตรงแขนนะคะ แต่ถ้าเป็นตรงแขนเราจะทำแบบนี้ ถ้าเป็นตรงแขนเราจะทำแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นแขนสั้นแขนยาวแขนอะไรใดๆนะคะ เราก็จะวางแขนให้เป็นลักษณะแบบนี้ โอเคนะคะ ตรงนี้เราจะพับขึ้นก่อน โอเค จะให้เหลือตรงชายตรงนี้แค่นิ้วเดียว นี่ค่ะ นี่แขนเราจะเป็นแบบนี้นะ การวางแขน นี่ค่ะ นี่ ลักษณะการตัดนะคะ ชุดเดรสของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา การวางลายผ้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ และที่สำคัญเป็นงานผ้าไทยผ้าทอ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ คุณลูกค้าขาลักษณะตรงแขนจะเป็นแบบนี้ ไม่ว่าจะตัดเป็นแขนสั้นแขนยาวนะคะ รูปแบบแขนก็จะเป็นแบบผ่าแบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่สบายๆปล่อยๆนะ ไม่ต้องกลัวแบบล้างแขนตึงแขนคุณลูกค้าคะอยากผ่าแขนอะไรอย่างเงี้ยก็บอกได้ หรือว่านะคะจะตัดเป็นทรงแขนก็บอกแบบนี้เหมือนที่นุ่งใส่อยู่แบบนี้ก็ได้นะ คุณลูกค้าคะแขนกระบอกที่นุ่งใส่อยู่ตอนนี้ใช่ไหมก็ความยาวแขน สิบเจ็ด นิ้ว เป็นทรงนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นทรงแขนกระบอกปกติเลย คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกัน หรือว่าจะตัดเป็นแขนสั้นความยาวแขน แปดจุดห้า นิ้วก็น่ารักค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ ชอบรูปแบบแขนแบบไหนก็สามารถบอกได้ รวมไปถึงความยาวชุดค่ะ ว่าความยาวชุดนี้นะคะ อยู่ที่ สี่สิบห้า นิ้ว ความยาวชุดนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า นิ้วค่ะ คุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ชอบผ้าผืนไหนเลือกได้นะของเรานะคะ นอกจากจะแบบว่าเนาะสั่งตัดนะเป็นทรงนั้นทรงนี้แล้วผ้าก็ยังเลือกได้ และที่สำคัญขอบอกก่อนว่า และที่สำคัญขอบอกก่อนว่า มีแค่ลายละหนึ่งผืนเท่านั้น จะได้ผ้าหนึ่งเซตแบบนี้ก็ตัดชุดได้ชุดหนึ่งนะ ผ้าหนึ่งเซตแบบนี้ตัดชุดได้ชุดหนึ่งนะคะ คุณลูกค้านะแค่นั้นนะคะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย อันนี้มันจะเป็นผ้าเซตเนาะ ผ้าเซตหนึ่งแบบนี้สี่หลา ผ้าเซตหนึ่งแบบนี้สี่หลา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาท สามารถนำไปออกแบบดีไซน์ตัดเป็นชุดแสกชุดเดทได้ตามใจชอบ คุณลูกค้าคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์นะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆวันนี้นะคะ สีเขียวลายดอกแก้ว สีเขียวลายดอกแก้วค่ะ รหัสทอมือสี่เก้า รหัสทอมือสี่เก้า แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากซื้อนะคะนำไปตัดผ้าถุง อยากซื้อนำไปตัดกระโปรง คุณลูกค้าคะสั่งซื้อหนึ่งผืนเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ขนาดหน้าผ้า เก้าสิบห้า เซน ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ราคาผืนละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาผืนละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ คุณลูกค้าคะ กดติดตามหรือยัง กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยจัดส่งฟรีค่ะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะคะ นุ่มมีผ้าสิ้นตีนแดงสวยๆนะคะ มอบให้หนึ่งผืนนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าสิ้นตีนแดงสวยๆ อยากได้เป็นลายลายใหญ่ ลายใหญ่ก็คือมองเข้ามามันจะเห็นลายนะคะ จะเห็นลายนะ คุณลูกค้าขาแต่ถ้าลายเล็กนะคะ มันก็จะเป็นแบบเหมือนเนื้อละเอียดนะคะ แต่เป็นลายเล็กๆแบบนี้ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ คุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลย แจ้งแอดมินได้เลยบอกว่ารับนะคะ ผ้าสิ้นตีนแดงนะคะ ลายใหญ่ลายเล็กเลือกได้เลยหนึ่งผืนค่ะ คุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณลูกค้ากดติดตามกด Subscribe นะ กดติดตามกด Subscribe นะคะ รับสิทธิพิเศษนะคะ ตามนี้เลยคุณลูกค้าขาจัดส่งฟรีพื้นที่ห่างไกลนะคะ พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะ จังหวัดท่องเที่ยวพิเศษก็ไม่ได้บวกเพิ่ม รวมไปถึงคุณลูกค้าขาเก็บเงินปลายทางได้เลย หรือว่าคุณลูกค้าสะดวกโอนแจ้งเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาทางร้านมีส่วนลดเพิ่มเติมให้ สามเปอร์เซ็นต์ นะ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ผืนนี้รหัสทอมือสี่เก้า ผืนนี้รหัสทอมือสี่เก้า ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาผืนนี้สวยนะ ตัดออกมาแล้วสวยแน่นอนเลยใช่ไหมคะ คุณลูกค้าขาเพราะว่ามีสีสามสีแบบนี้คุณลูกค้าคะเวลาตัดเป็นชุดนะคะ เวลาตัดเป็นชุดชุดเดรสแบบนี้มันจะมีความสวยนะคะ มีแบบดูดีมีมิติมากๆเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ